ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะใช้ได้จริงจังอะไร และราคาเนาะไม่ถึง250 บาท เขาจะมีให้เลือก2สีด้วยนะ สีขาวกับสีดำ มีขายกันหลายเจ้าด้วยนะ แต่เจ้านี้ถูกสุด เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday 200 กว่าบาทกับขาตั้งจอ ตั้งมือถือเครื่องเล่น tablet อะไรได้ แต่ผมจะเอามาตั้งจอ external ที่ใช้กับคอมนะ เป็นจอ extend จอที่2 สั่งมาจากจีนนะตัวนี้ไม่แพง ไม่รู้ใช้ได้จริงป่ะด้วยนะ เห็นมีคนเขาเคยใช้นะ ก็เลยลองดูอ่ะแกะกล่องมาจะมีเป็นเสา น่าจะเป็นเหล็กนะ น้ำหนักใช้ได้อยู่ แพ็คมาอย่างดีเลย ซีลมาเลยนะ ตัวงานก็โอเคนะ สุภาพเรียบร้อยดี ข้างล่างนี้เป็นน็อต แล้วก็ มีอะไร ตัวนี้เป็นตัว holder นี่เขายืดออกมาได้ ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดดู มันได้เท่าไหร่ วัดยากนะมันเป็นสปริงแข็งๆเนี่ยยืดได้ เต็มที่น่าจะ 21 เซนอ่ะ 21.5 ประมาณนี้นะฮะ 21.5 เซนก็ทีนี้ต้องดูความกว้างของจอที่เราจะหนีบเข้าไปเนี่ยต่อมาชิ้นน่าจะสุดท้ายแล้ว น้ำหนักเยอะหน่อย เป็นเพลทเหล็กเลยนะ ตัวเนื้อเหล็กจริงๆก็แค่นี้ นะครับ หนาประมาณสักไม่ต้องประมาณแล้วกันวัดเลย 2.5 มิล ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแผ่นฟองน้ำ ไม่ใช่ฟองน้ำเป็น EVA โฟม หนากว่าแผ่นเหล็กอีกประมาณ 3 มิล รูที่เขาตั้งจะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะฮะ เพราะจะต้องสร้าง balance ด้วยไง ถอดน็อตตัวนี้มาก่อน การประกอบก็ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้ามันใช้ได้ก็ค่อยเชียร์ให้ ท่านซื้อมาใช้ แต่ใช้กับ tablet เนี่ยได้แน่ๆ พวก iPad tablet อะไรพวกนี้นะ เป็นเกลียวด้านใต้ก็ใส่ อ๋อเขาจะเป็นรูมีเหลี่ยมแบบนี้ ก็ต้องเอาเนี่ยใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็จะมีเหลี่ยมบังคับแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไปหมุนหมุนตรงท้ายนี้ไม่ได้นะ ท่านต้องใส่มาอย่างนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วถึงจะปั่นไอ้ตัวนี้เข้าไป ปั่นเกลียว อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไฟอีกดวง อ่ะ เห็นชัดๆเนาะ เมื่อกี้มันมืดไปหน่อย อ่ะ เอาเปิดไฟใหม่แล้วกันนะ ดูใหม่ดูใหม่ เกลียวเขายาวพอสมควรนะ แล้วก็เป็น เกลียวที่งานละเอียดใช้ได้อยู่นะครับ เป็นร่อง ออกแบบมาตรงกับตรงนี้เลย ตรงกันเลย ตัวนี้เป็นก้านเหล็ก แล้วก็เคลือบสีดำ พยายามบิดตรงนี้ให้แน่นๆ ถ้า มันลื่นหรือไม่มีแรงบิดอาจจะต้องใช้แผ่นยางหรือแผ่นอะไรที่มัน ฝืดๆช่วยสักนิดนึงนั่นแล้วก็โอเคแล้วนะ ผมพอดีเจ็บมือ ตรงนี้จะมีเป็นข้อเกลียวสำหรับปลด extend ออกมาได้อีก ยาวออกมาเยอะเลย เดี๋ยวตลับเมตรหายไปไหนอีกแล้ว หาตลับเมตรไม่เจอก็ดูนะครับว่าเขาสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวลองจากฐานเลยนะ ตรงนี้มา 30 เซนกับอีก เอามาถึงตรงลูกบอลนี่เลย30กับ13เป็น43เซนนะฮะแต่ผมคงใช้ไม่ถึงหรอกใช้เตี้ยๆก็ใช้ตั้งระดับนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ล็อกตัวนี้วัสดุใช้ได้นะผมว่า200กว่าบาทนี่มันดีเกินคาดหมายไปพอสมควร ลองถอดตรงนี้มาดูก็ได้ เหล็กนะครับแล้วก็มีตัวเร่งตรงนี้เป็นปลอกไนล่อนธรรมดาธรรมดา ขันเข้าไปผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมอ๋อเหล็กอันนี้เขาจะชุบสีแบบสีทองแดงมาเนาะใส่ลงคืนลงไปก่อนนะ holder เนี่ยเขาจะเป็นแบบเบ้าแบบนี้นะเบ้าใส่กับตรง ball head เนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ไว้ก่อนแบบนี้ ใส่ไว้หลวมๆแบบนี้นะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็เอาตัวนี้ดันเข้าไปเลย จับมั่นๆแล้วก็ดันกึกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เขาก็จะเป็นถ้วยเป็นลูกบอลอยู่อย่างนี้แล้วก็ ขันเกลียวตัวนี้กลับคืนเข้าไป ตัวนี้เขาเป็นพลาสติกนะแต่ว่าพลาสติกเนื้อดีเหมือนกันนะ เป็นเนื้อเหนียวเหนียวไม่ถึงกับเป็นโพลีคาร์บอเนตอ่ะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ผมไม่ได้ตั้งให้ดูตัวกล้องมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถนัดนะ ผมจะเอาจอที่เป็น extend อีกตัวหนึ่งเนี่ยมาตั้งคู่กับจอตัวที่เป็นหน้าจออยู่ดีๆเนี่ยนะอันนี้คือปรับเตี้ยสุดอยู่นะฮะผมไกลๆนิดนึงก็จะได้เห็นเต็มๆตัว จอที่ผมเอามาใช้ของเนี่ยฮะยี่ห้อโกโจโดอะไรเนี่ยนะใช้มาสักพักแล้วล่ะฮะแต่ว่าผมไม่มีที่วางไม่ได้รีวิวจอนะรีวิวแต่ตัวขาตั้งนี่แหละ เดี๋ยวดูก่อนพอร์ตมันอยู่ด้านไหนพอร์ต HDMI อยู่ด้านนี้เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาด้านนี้ไว้ข้างล่าง 15.6 นิ้วเนาะตัวนี้ความกว้างจอประมาณโอ้โหเต็มกลืนเลย22เซนอ่ะได้เปล่าวะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ได้เหลือๆหน่อยๆด้วยเนี่ยเห็นไหมยังไปได้อีกหน่อยเมื่อกี้ผมไม่มีแรงไงดึงเอาไม่ออก โอ้ได้ด้วยเอา ได้ด้วยนะความกว้างหน้าจอ22เซนนะ ถ้านับตามทะแยงอย่างที่เขานิยมวัดจอเนื้อคือจอ 15.6 นิ้วนะ ต้องปรับจอเป็นแนวตั้งนะฮะก็เนี่ยได้ประมาณนี้ผมจะวางข้างๆจออยู่ดีๆเนี่ยก็ใช้คู่กันไปเลยแน่นกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะไม่ได้งอกแงกไม่ได้แย่อะไรเลยเปิดไฟดูชัดๆใช้ได้เลยแน่นดี ก็แน่นดีอยู่นะคิดว่าจะไม่ work ลองดูด้านหลังด้านข้างนะนี่ดู ด้านข้างด้านหลังนะด้านหลังเขาจะประมาณนี้ นี่นะเป็นยี่ห้อจอเขาท่านไม่ต้องซื้อ ยี่ห้อนี้ก็ได้นะเพราะว่า ก็ไม่ได้ ดีกว่ายี่ห้ออื่นอะไรก็เหมือนกันแหละ มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ตอนซื้อเนี่ยเห็นยี่ห้อนี้เขาจังหวะเขาลดราคาพอดีแถมเมาส์ไร้สายแถมอะไรด้วยนะตอนนั้นน่ะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็จะสรุปท้ายคลิปให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ที่แรกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะใช้ได้จริงจังอะไร และราคาเนาะไม่ถึง250 บาท เขาจะมีให้เลือก2สีด้วยนะ สีขาวกับสีดำ มีขายกันหลายเจ้าด้วยนะ แต่เจ้านี้ถูกสุดส่งมาจากจีนแต่เร็วไม่เกินสัปดาห์ถึงแล้ว มันใช้จับได้ตั้งแต่มือถือ tablet iPad ได้หมดเลย iPad Pro iPad Air iPad ใหญ่ๆ หรือว่า tablet ใหญ่ๆ 11 นิ้วอะไรได้ เพราะว่าจอที่ผมเอามาจับเป็นจอเท่ากับโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้ว ไอตัว clamp มันเนี่ยนะ มันยืดออกมาได้เกินกว่า 22 ไปประมาณ 24 เซนเลย เพราะฉะนั้นมันจับได้สบาย แล้วผมก็ไม่ได้ยกขึ้นไปสูงแบบในภาพ ตัวอย่างเขานะ หดลงมาเตี้ยสุดแล้วก็หันเป็น แนว vertical นะ เดี๋ยวใส่ภาพให้ดู ก็ใช้เป็นจอที่2 เป็นจอ extend สำหรับวางโฟลเดอร์ที่เราจะต้องเลือกไฟล์เลือกอะไรมาใช้เวลาตัดต่อคลิปทางด้านหน้าจอหลักก็จะเป็นหน้าจอของไทม์ไลน์ที่เราจะ ตัดต่อมันก็จะได้ไม่ต้อง สวิตช์ไปสวิตช์มาเวียนหัวเนาะใครจะใช้เป็นแนวนอนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับสำหรับตัวจอเนี่ยผมไม่ได้รีวิวนะท่านที่เห็นผมใช้จอตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันก็ ธรรมดา สีเพี้ยนเยอะแล้วก็ความ stable ของซอฟต์แวร์ก็ยังไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยไม่รีวิวแหละเอาเป็นว่า ท่านก็ลองดูถ้าอยากใช้จอเสริมจอที่2เนี่ย ดูเป็นจอธรรมดาดีกว่านะจอ 32 นิ้วอะไรพวกนี้ที่เขาขายกันถูกๆเยอะแยะเลย ไม่ใช่เป็นจอ portable นะจอ portable นี่มันแพงไปโดยใช่เหตุ พื้นที่จำกัดจริงๆก็จำเป็นต้องใช้นะ แต่ผมก็ไม่ได้ไป portable ที่ไหนด้วยก็ใช้อยู่กับที่ยิ่งไม่มีความจำเป็นใหญ่เลย บอกนิดนึงแล้วกันไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้ตั้งขึ้นมาสูงแล้วก็ใช้ตั้งพวก tablet หรือจอที่ต้องใช้จิ้มใช้สัมผัสเนี่ย ไอ้ขาตัวนี้อาจจะไม่อยู่แต่ว่าที่ผมใช้งานลักษณะการใช้งานของผมเนี่ยตั้งไว้เฉยๆตั้งไว้ fix เลยไม่ได้ไปแตะอะไรมันเลยมันก็อยู่ได้แบบมั่นคงเลยแน่นๆเลย แต่ถ้าเป็นจอที่ต้องจิ้มต้องสัมผัสต้องทัชต้องลากอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้หาอะไรหนักๆมาเสริมวางตรงฐานนิดนึงขวดน้ำไม่ดีสุดแล้วเอากินได้ด้วยนะครับขวด2ขวดอะไรเงี้ย แน่นขึ้นอีกเยอะเลยล่ะ ใช้ได้เลยคุ้มค่ากับราคานะคุ้มค่าเกินราคาเลยสรุปให้ใครจะซื้อมาใช้กับมือถือซื้อมาใช้กับ tablet ซื้อมาใช้กับจอที่จะต้องตั้งเอาไว้บนโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยใช้ได้น่าใช้นะครับเอามาให้ดูกันแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ